ให้ภาพบรรยายครับท่านผู้ชมอร่อยจริงๆนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายด่วนนะ ซอย 43/1 นะครับรามคำแหงนะครับ
ครับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมมากินก๋วยเตี๋ยว เป็ดนายด่วนนะครับเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานเก่านะครับเจอวิกฤตโควิดนะครับโควิด -19 นะครับ ร้านปิดนะก็เลยมา เปิด ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะเป็นของตัวเองนะแบบ เหมือนคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะครับอยู่ที่ซอย 43/1 นะครับเข้ามาในซอยประมาณ500 เมตรนะครับข้ามสะพานข้ามคลองแสนแสบมานะครับจะมีสะพานเข้ามาซอยแล้วจะเจอสะพานนะครับข้ามคลองแสนแสบมานะครับ แล้วรถ เข็นก็จะจอดอยู่ข้างๆคอนโดนะครับเป็นคอนโดลุมพินีนะครับอยู่ข้างๆคอนโด จอดอยู่ตรงจุดนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกับรุ่นพี่ครับสวัสดีครับอาจารย์ด่วน ครับนี่คือเจ้าของร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายด่วนนะครับข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานเก่าเป็นยังไงบ้างครับมาเปิดนานหรือยังครับ
ขายได้3 เดือนนี่ไง
3 เดือน อันนี้ทำเองนะอาจารย์ได้ยินข่าวว่าทำเอง
ทำเองครับ
ทำเองหมดเลยรถเข็นโครงสร้างเลยทำเองหมดเลย
ทำเองหมดให้ลูกหลาน
ทำให้
ทำให้
อ๋อ แล้วเมนูที่ขายมีอะไรบ้างครับอาจารย์
มี ข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดหมูกรอบหมูแดงครับ
มี เป็ดมีหมูแดงนะหมูแดงเกือบหมดแล้วนะครับมีหมูกรอบนะครับ โอ้น่ากินนะครับนี่ขายเกือบหมดแล้วสิ
เกือบหมดแล้วครับ
อ๋อขายแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
มาจอดตรงนี้ 11 โมงถึง 4 โมงเย็นครับ
11 โมงถึง 4 โมงเย็น แสดงว่าเริ่มขายตั้งแต่กี่โมง
ออกจากบ้านมาก็ 9 โมงครึ่ง
9 โมงครึ่ง มาเรื่อยๆจากซอยเท่าไหร่นะซอยอยู่รามเท่าไหร่นะ
มาเรื่อยๆไล่ขายมาเรื่อย ไอ้39
39มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มา
มาเรื่อย
ปักหลักอยู่ที่นี่ตั้งแต่
หลัก
11 โมง
11 โมง
จนถึง
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นนะครับ ขายดีนะ
ขายดีขายดี
วันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ก็ 2,000 3,000 เนี่ย
โอ
ป้ระมาณนี้
ทำคนเดียวนะ 2,000 3,000
ก็ มีแม่บ้านเตรียมผักไว้ให้เขาไปทำงานเขา
อ๋อ อ๋อ
เราก็ออกมาขาย
ครับ แล้วเมนูที่ขายดีคืออะไรครับ
ก็เป็น บะหมี่เป็ด
บะหมี่เป็ด
บะหมี่เป็ดหมูกรอบ มันแล้วแต่ลูกค้าเขาสั่งนี่ก็รวมกัน เป็ด หมูกรอบหมูแดง ก็60
ทุกอย่างคือทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
อ๋อมีเตาโอ่งเตาอบหมด
มีเตาอบ
อ๋อดีดีดีเนาะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ ตกงานสำหรับคนที่เจอวิกฤตโควิดนะครับ เราก็มาแนะนำอีกอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ โอเคครับผมจะ พาท่านผู้ชมดู ภายในรถเข็นนะครับนี่ครับเป็นตู้ กระจกนะครับ ถึงแม้จะขายริมถนนนะครับแต่ว่าสะอาดนะครับ ตู้ปิดตู้กระจกปิด เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูครับสแตนเลสนะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ นี่ครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ทำคนเดียวด้วยนะครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนี่สะอาดสะอ้านดีนะครับ นี่ครับ นี่มี ตู้เย็นปิกนิก <laughs> สำหรับเก็บของนะครับ นะครับ
ได้
โอ้นี่อาจารย์นี่ร่วม โครงการรัฐบาลทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เราชนะ
ครับ
คนละครึ่ง เรารักกันโอ้โหรับหมดนะครับ นอกนั้นก็โอนจ่ายทางธนาคารก็ได้จ่ายเงินสดก็ได้นะครับ สะอาดดีนะครับมีแอลกอฮอล์มีเจลมีอะไรให้หมดนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ ผมว่าสะอาดสะอ้านนะครับแม้จะขายริมถนนนะครับ โอเคอาจารย์ อยาก ชิมสักเมนูที่อาจารย์จัดให้ผมสักเมนูหน่อยนะครับทีเด็ดทีเด็ดเลยขอเป็นเส้นเล็กนะ
เส้นเล็กเป็ดหมูกรอบนะครับ
ครับ ครับจัดไปเลยครับ โอ้ หอมมากครับท่านผู้ชม ที่เขาเล่าลือว่าน้ำซุปหัวกระดูกหมาใช่ป่ะครับอาจารย์
โอ้มันไม่ใช่เหรอครับ เออ
นึกว่าใส่หัวหมาทำน้ำซุป
จะโพกไก่หรือเปล่า
เดี๋ยวน้ำซุปอาจารย์เคี่ยวเองนะ
เจียวเองครับทำเองครับ
เคี่ยวเองในหม้อนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช้อะไรใช้ซี่โครงหมู
ไม่มีหมูครับมี โครงเป็ดโครงไก่ครับ
อ๋อโครงไก่แล้วก็โครงเป็ดที่เรามาทำเป็ดย่างเนี่ยนะ
ครับผม
อ๋อหอมมากครับท่านผู้ชมนะ
แยกสองหม้อนี่คือยังไงครับอาจารย์
นะ
มีแยกสองหม้อนี่คือ
มันเอาหม้อเก่าเข้ามา
อ๋อแต่ว่าคือเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อผมก็นึกว่ามีสองสูตรมีสูตรนั้น สูตรน้ำใสกับน้ำข้นอะไรประมาณนั้น
มีน้ำเดียวครับน้ำเดียว
อ๋อน้ำเดียว นี่ครับเวลาเขาขายเขาบริการลูกค้าเขาก็จะใส่ถุงมืออย่างดีนะครับ สะอาดนะครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานเลยครับแบบนี้อยากให้ ร้านอื่นๆหรืออยากให้ที่อื่นนำไปใช้นะครับเนี่ยครับมันสร้างมาตรฐานให้กับ ลูกค้าความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับเนี่ยครับ ได้ยินข่าวว่ามีคนมาเหมาเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เหมาไปเปิด งานอะไรนะครับ
ข้าวมันเกิดเขาครับ
อ๋อเหมาปิดร้านเลยเท่าไหร่ครับอาจารย์
ปิดร้านเลย 3,000 ครับ
3,000นี่ครับน่าสนใจนะครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ โอ้กลิ่นน้ำซุปนี่หอมนะครับ
ตอนนี้ ซอสนะครับ
นี่เป็นซอสอะไรครับอาจารย์
ซอสเพิ่มความอร่อย
ซอสที่กินกับเป็ดย่างใช่ไหม
ครับผม
อ๋อนี่เป็นทีเด็ดของเขานะครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เราเคยดูข่าวนะครับ เกี่ยวกับ ลูกชิ้นยืนกินนะครับนี่ครับวันนี้เราจะมาก๋วยเตี๋ยวยืนกินของอาจารย์ด่วนนะครับ <laughs> จะเป็นยังไงนะครับ โอเค เราจะมาชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมยังไม่ปรุงนะครับ จะชิมน้ำซุปนะครับ หวานนี่อาจารย์ แต่ได้ยินว่าอาจารย์บอกว่าไม่ใส่ผงชูรสเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใส่ครับไม่ใส่
อ๋อเขายืนยันนะครับไม่ใส่ผงชูรสนะครับเจ้านี้ เขาจะเคี่ยวกระดูกเป็ดแล้วก็กระดูกไก่โครงไก่นะครับ ผมว่าน้ำซุปอร่อยนะครับแล้วก็ ถ้าใครอยากปรุงเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานอะไรก็เติมลงไปนะครับแต่อันนี้ผมอยากชิมแบบน้ำซุปเปล่าๆดูนะครับนี่ครับข้นดีนะครับเขาใส่ ตัวที่เป็นน้ำราดเป็ดใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เนี่ยครับเข้าไปมันทำให้แบบ หอมครับ แต่ว่าผมเป็นคนชอบกินเปรี้ยวผมจะเติมเปรี้ยวสักนิดหนึ่งนะ แล้วนี่มีถั่วด้วยไหมอาจารย์
นี่ครับ
เติมเปรี้ยวสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็ผมจะใส่ถั่วไปนิดนึง อันนี้พริกข้าวคั่วเองไหมอาจารย์
คั่วเองครับคั่วเอง
พริกข้าวคั่วเองนะเผ็ดนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะก๋วยเตี๋ยวยืนกิน ขอ คลุกๆก่อนนะครับ โอเคละรสชาติที่ถูกใจออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ ไปชิมตัวหมูกรอบดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ ตัวหนังของหมูกรอบนะมาดูน้ำซุปนะ เคี้ยวแล้วกรุบๆดีนะครับ ตัวเป็ดเนี่ย หอมอาจารย์ หอม นะ เป็ดอร่อยหอม ชอบเป็ดครับ หอมจริง คือไปกินบางที่อะ รสชาติ เครื่องเทศจะไม่เข้าในเนื้อจะอยู่ที่หนังใช่ไหมอาจารย์นะบางที่นะแต่นี้ผมว่ามันเข้าไปในเนื้อในหนังเลยอะ อร่อยครับ ให้ภาพบรรยายครับท่านผู้ชมอร่อยจริงๆครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายด่วนนะ ซอย 43/1 นะครับรามคำแหงนะครับ ถ้าเกิดว่า สนใจที่จะทำเนี่ยเงินลงทุนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับไม่รวมรถเข็นนะ
ก็ ซื้อของได้ก็ 3,000
3,000 ประมาณ 3,000 ครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
ซื้อได้หมดเลย แล้วอาจารย์นี่ไปซื้อของที่ไหนครับ
ซื้อแมคโคร
โอ้ซื้อทุกอย่างเลยนะแมคโคร
ของ เป็ดหมู กรอบปรุงน้ำตาลนะ
ก็
ปรุงน้ำปลาซอสเซิร์ฟแมคโคร
ถือว่าใช้ของดีนะครับใช้ของแมคโครนะครับไม่ใช่ว่าของตลาดทั่วไปนะก็ถือว่า ดีนะครับ แล้วก็
พวกสูตรอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็มีประสบการณ์อยู่แล้ว จากการทำงานอยู่แล้วเนาะก็ถือว่าต่อยอดของมาต่อยอดอาชีพของเราได้เนาะ
ใช่ ครับ
อ๋อก็ถือว่าดีนะครับก็ การลงทุนของเขาครั้งแรกเขาบอกว่าลงทุน 3,000 บาทนะครับแล้วก็ การบริหารจัดการอาจารย์ก็บอกว่า ต้องมีวิธีบริหารจัดการนะครับไม่ใช่ว่าขายได้เงินแล้วไปใช้มั่ว
ไม่ได้
ต้องแบ่งแยกบัญชี
ต้องแยก
นะเพราะว่า
บัญชีไว้
ผมก็เคยเห็นปัญหาของหลายคนแล้วนะครับ ว่าเวลาเราขายของได้แล้ว ขาดทุนตลอดขาดทุนตลอดเลยประมาณนี้เพราะว่าการบริหารจัดการภายในบัญชีหรือการบริหารจัดการภายในตัวของมันไม่ดีอาจารย์บอกว่า
ใช่
พอได้ 3,000 เราก็เอาหักคืนออกมา
ก็ไอ้ตัว3,000ของเราอะเก็บไว้เป็นทุนเลย
อ๋อ
กำไรเราก็เก็บ
ก็นี่ครับก็ถือว่าเป็นข้อคิดอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับใครๆหลายๆคนที่ ไปค้าขายเนาะพูดง่ายว่าไปค้าขายแล้วบอกว่าตัวเองไปไม่รอดขาดทุนอะไรประมาณนี้
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วการค้าขายเงี้ยมันมีอุปสรรคเยอะนะครับไม่ว่าจะหนึ่งเรื่องฝนฟ้าอากาศนะวันนั้นก็ผมมาเที่ยวครั้งนึงก็น้ำท่วมด้วยน้ำท่วม ขายไม่ได้นะ
น้ำท่วมหาไม่ได้
แล้วก็ไม่ว่าจะเรื่องของสถานที่
ของที่
แล้วก็กลุ่มลูกค้าด้วยเนาะ แต่ว่าผมว่าอาจารย์ตอบโจทย์ได้หลายอย่างนะเอาความรู้ของตัวเองมาพัฒนาต่อยอดแล้วก็ เอาเรียกว่าอะไรไฮยีนอะไรต่างๆมาใช้เกี่ยวกับ ระบบการบริหารจัดการอะไรต่างๆเนาะถือว่าเป็นระบบระเบียบดีมากนะครับกับความสะอาดแล้วก็การบริหารจัดการในบัญชี เห็นบอกว่าแรกๆเลยครอบครัวไม่สนับสนุน
ไม่ได้ครับ
<laughs> เพราะเราไม่เคยทำ
เขาก็ไม่เคยทำเราก็ เขาก็ไม่กล้าเสี่ยงไงเพราะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยโควิดด้วย
อ๋อ ใช่กลัวมาติดโรคติดอะไรด้วย
เออใช่
กลัวเอาเชื้อโรคเข้าบ้านด้วยนะ
เจอโรคเข้าบ้านเลย
ก็โอเคนะสำหรับ
ครับ
ใครที่สนใจอาชีพ ค้าขายนะแต่ว่าไม่กล้าลงทุนไม่กล้าอะไรก็ลองคลิปดูคลิปนี้นะครับว่าหลังจากที่ได้ลองชิมเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าอร่อยนะครับ ชอบนะครับเชฟใหญ่ชอบมากนะครับสำหรับ ร้านอยู่ที่43/1ใช่ไหมอาจารย์ครับ เข้าซอยมาประมาณ500 เมตรเนาะ
ครับ
ข้ามสะพานข้ามคลองแสนแสบมาอยู่ขวามือแล้วก็อยู่ข้างๆกับอะไรนะลุมพิ
คอนโดลุมพินี
นีคอนโดนะครับ
ครับ
สำหรับใครที่สนใจจะติดต่อทำข้าวกล่องหรือทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดออกนอกสถานที่ครับนายด่วนเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากสอบถามเกี่ยวกับสูตรเมนูต่างๆหรืออยากให้อาจารย์แนะนำความรู้เกี่ยวกับทำ บะหมี่เป็ดหรือข้าวหมูกรอบหมูแดงก็เดี๋ยวจะให้เบอร์นะให้ติดต่อแดงล่างได้เนาะ
ครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ จากเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวขอมอบแอลกอฮอล์ไว้ใช้สำหรับ ให้บริการลูกค้านะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับอาจารย์ด่วนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ